ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยทางเฮ้ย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  เอาเอา พี่เบล
เหรอ
ทำไมหน้าดูลอยๆอ่ะ
ร้อนแต่เมื่อคืนแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ยาดมเหรอ
เออโอ้สูตรนี้ดีมาก ไม่ใช่ ยาดม
ยาดม
เออ
เฮ้ยทำไมขนาดเนี้ยทำไมทำไมขวดใหญ่ขนาดเนี้ย
ดมแต่เมื่อคืนเนี่ย
เฮ้ยบ้าบอขอให้พ่อโอ้โหเดี๋ยวก่อนทำไมใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่
โอ้โห โห หอมหอมมากเลยสดชื่นแสบตาเลย
อยากจะบอกว่าจิมมี่ฟาร์มนะที่นี่นะ
ทำไม
เขาให้ทำยาดมเอง
handmade เหรอ
handmade
เฮ้ย
แล้วมีแบบกินกินกินคิดเอง
กินอะไรก็ได้เหรอ
กินคิดเองอะไรก็ได้
กระปุกอะกระปุกอะ
กระปุกกระปุกเก็บเองเลย
โอ้โห อย่างนี้เหรอโอ้โหปวดปวดยักยอกยักยอกเลยไหม
Two one two three four five six seven eight nine ten หากพินิจคิดจะไปก็บอกเพมาเซล
เอาในเรื่องของอาการซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ซึมนะ
ลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะก็คือลดความเครียดนะฮะลด
หนูไม่
อ๋อหนู
ความเครียด
เออหนูเครียดหนู
ไม่เครียด
เครียด
เครียด
เหรอ
ต้องการความสดชื่นก็ใส่
อ่ะสดชื่น
พี่อะคนใส่เยอะๆเลย ดูพี่เครียด
เครียดแล้วเนี่ยเครียดแล้วเสร็จปุ๊บแล้วเราก็พระเอกจริงๆคือตอนนี้เราได้
กลิ่นเติมกลิ่นนะ
ไม่ใช่อันนี้เราได้สมุนไพรครบทุกอย่างแล้วที่จะเป็นเมนทอนกาลาบุญพิมเสน
อ่าเมนทอน
ตัวนี้ช่วยดึงเอาพวกกลิ่นสมุนไพรเนี่ยขึ้นมาใ
อืม
อ่ะ
ห้ตกลงหอมนี่
อืม
นอนไปแล้ว
หอมอ่ะ
สมุนไพรใช่ไหมกลิ่นลักษณะนี้แต่นี่สมมุติว่า
สนใจคนนี้หน่อยเออ
นี่
อ่ะอุ้ย อันนี้โรสแมรี่ออกเป็นแบบ herb ๆนิดนึง ดูกระชุ่มกระชวย
อืม บี บีแว บีบีวาเล่บีวารี่ อะไรดีวอเตอร์บี
อ่ากินกินกินน้ำกินน้ำ
ว้าวที่นี่เขามีขึ้นชื่อมากเลยนะนุ่งน้ำมะพร้าวเนี่ย
Deep water deep water
ฮะ
Deep water
ดีแวร์หรือเปล่า
Deep water deep water แปลว่า ระวังอย่าว่ายน้ำนะ
ระวังน้ำลึกเถอะ
<laughs> ระวังเป็ดกัด
เนี่ยสคริปต์เนี่ยไม่เคยจำอย่างนี้เลย
อ่ะกินก่อน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีจะถามไปว่าอันไหนตัวจริงตัวปลอม
ก็ถ้าตัวปลอมมันจะขยับไม่ได้ไง
ก็ดูสิเต็มเลย
ไอ้นี่โอ้โหอันนี้ก็คือของปลอมไง
อ่ะแล้วของจริงอ่ะ
ของจริงไม่มี
สวยมากเล
อันนี้ก็ของปลอม
ย สวยมากเลยจะโยนให้คุณผู้ชมดูนี่ไงสวยอย่างงี้สวย
เอ่ออ่ะ นี่เขามีน้ำช่อดอกมะพร้าว
ใช่ น้ำช่อดอกมะพร้าวเขาดังนะคือเจ้าของเสียงดังมากไม่ใช่น้ำดังนะ
เออ <laughs> ลองชิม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  แต่ที่ชิมนี่คือน้ำสไปซ์นะ
อืมซ่า
ซ่า
บ้าบอปะโถนี่อร่อยหวานมากเลยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิ
เอ้ยเฮ้ยอย่าไปเอ้ยอย่าเพิ่งเด็ดสิ
อุ้ยอะไรอะไรโอ้ สวยๆเลยฉ่ำๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมโอ้ย หวานอ่ะ
เฮ้ยไม่อย่ากินไปเรื่อยเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยหวาน มีแม่หวานจริงๆเฮ้ย เดี๋ยวก่อนอันนี้หวานจริงๆอ่ะ
เขาอันมะเขือเทศลูกนึงมีการจองหมดเลยนะ
ฮะ
มีการจองไม่ใช่ใครมาหยิบกินไปเรื่อยไม่ได้นะ
ไม่ไม่มันหวานหวานจริงๆนะเนี่ย
แน่นอนจะโกหกทำไมล่ะ
เฮ้ยมันชื่อชื่อชื่อมะเขืออะไรอ่ะ
อ่า
มันเป็นอ่าตอนที่เขาปลูกนะครับ เขาจะเอาน้ำตาลสีมันมะเขือเทศ
ฮะ
ถึงสเปนแล้ว
เป็นมะเขือเทศจาก
สเปน
แต่ไม่ต้องบินไกล
ใช่
แล้วยังไงคือทำไม
คือทุกอย่างในสวนเนี่ย ต้องจองครับไม่พอขาย
หมายถึงว่าทุกต้นที่อยู่ตรงเนี้ย
ใช่
ทุกต้นเนี่ย
ที่อิมกินเมื่อกี้ขายมาเลย
จองจองหมดแล้ว
จองหมดแล้ว
โอ้ my god
มาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์
ดังนั้นเรากิน เมื่อกี้กินไปไม่ได้ล้างสบายใจ
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อีกสักลูกได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เขาจองไม่ได้ไม่เอาไม่ได้ จ่ายเลยรู้ไหมกิโลเท่าไหร่เนี่ย
โลเท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่หมื่นเหรอโอ้ สี่หมื่นเหรอ
<laughs> ที่ฉะเชิงเทรานะทั้งของกินของซื้อธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลย
ไป
ใช่
ไปไหน
เอาเราต้องไปหาผู้ว่าไง ไปขอบคุณท่านที่ท่านแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เราใช่ไหม
อ๋อ ใช่แล้วก็
ไม่พอยังแนะนำให้เราขับขี่แบบปลอดภัยต่างหาก
จัดไปสวัสดีค่ะไปหาผู้ว่ากัน
สวัสดีครับ อ่า
ท่านผู้ว่าค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเป็นไงกันบ้าง
วันนี้หนูไม่ได้มารับภารกิจค่ะหนูจะมาลาผู้ว่าค่ะกลับกรุงเทพค่ะ
อ๋อ อืม
ฉะเชิงเทราเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายอาหารกินก็อร่อยประทับใจมากครับผม
ประทับใจมากๆเลยค่ะ
มาแล้วก็ต้องมาอีกนะครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
และที่สำคัญจะกลับแล้วเนี่ยพร้อมเดินทางหรือยัง
พร้อมมากค่ะ
อ๋อพร้อมครับ
พร้อมแล้วนะก็รถตรวจสภาพกันหรือยังนะรถจักรยานยนต์ที่ใช้อยู่นะครับ
อ๋อครับ
โซ่เป็นไงตึงหย่อนนะครับ
ครับ
อืม
ยางแบนไปไหมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เบรกยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าไฟเบรกไฟเลี้ยวยังติดดีอยู่หรือเปล่านะครับ
อืม อ๋อครับ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์มาหมวกนิรภัยหมวกกันน็อกมีหรือยัง
พร้อมค่ะคนละใบ
พร้อมครับผม
พร้อม
เลยค่ะ
เสื้อกันฝนเสื้อกันความปลอดภัยถุงมือก็มีด้วยไหม
เออฤดู พร้อมค่ะ
พร้อมครับผม
พร้อมหมดทะเบียนรถ
อ๋อผมไว้ใน
มีหรือยัง
พร้อมค่ะ
รถแล้วครับไว้ในรถ
ไว้ในรถพร้อมแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วพักผ่อนเพียงพอไหมเมื่อคืนนอนหลับ
อ๋อเพราะเดี๋ยวต้องขับกลับขี่กลับไง
อิมจะขี่ว่าเบลขี่
อิ่มไง
อ๋อ
นอนนอนเต็มอิ่มมากเลยค่ะ
นอน
นอนเพียงพอนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญขับไปสักระยะหนึ่งอาจจะต้องจอดพักสัก หนึ่งสอง ชั่วโมงมันเมื่อยล้าไป
รีแลกซ์รีแลกซ์
อ๋อรีแลก
ได้พักนะครับที่สำคัญง่วงก็อย่าขับนะครับ
อืม
ครับผม
และ
ได้เลยครับ
ศึกษาเส้นทางจะกลับตรวจสอบดูหรือยังว่าจะกลับเส้นทางไหน
ค่ะ
ศึกษาเรียบร้อยแล้วครับ
สภาพการจราจรเป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับไฟแดงก็อย่าไปผ่าไฟแดง
ค่ะ
เออครับผม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ปฏิบัติตามที่ผู้ว่าได้แนะนำเนี่ยผมเชื่อว่าการขับขี่ก็จะเดินทางกลับโดยปลอดภัย
งั้นเราขอพรจากผู้ว่าดีกว่า
ขอพรก่อนกลับนะค
ขอพรครับ
โอเคนะ
ะ
ผม
ครับก็มาเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราเมืองแปดริ้วนะครับก็เป็นที่ตั้งของวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับมีหลวงพ่อโสธรซึ่งเป็นที่นับถือก็ขอให้บารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับได้คุ้มครองนะครับเดินทางกลับโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพมีโอกาสก็ได้มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สาธ
สาธ
ครับ
ุ
ุขอบคุณครับผม
ขอบคุณผู้ว่างมากเลยนะคะ
ครับครับ
ครับคร
สวัสดีค่ะท่า
ครับ
ับ
นค่ะ